ทางมาที่นี่ครับเราก็จะมีนางอัปสราต้อนรับท่านเป็นประธาน
ค่ะปีนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์แล้วก็เป็นเอกลักษณ์
ใช่
ที่เราจัดขึ้นทุกปีแต่ว่าแต่ละปีความได้รางวัลแต่ละก็จะพร้อยสวยงามแตกต่างกันไปแต่ไม่มีปีใดแพ้ปีใดเลย
งดงามขึ้นทุกปีทุกปีนะคะ เหมือนขบวนแห่ที่มีความยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีทุกปีค่ะคุณครูเล็กค่ะ
ค่ะแล้วก็ประชาสัมพันธ์ถึงพ่อแม่พี่น้องนะคะที่กำลังเดินเข้ามาในบริเวณงานนะคะวันนี้เรามีกันตรึงน้ำผึ้งเมืองสุรินทร์นะคะ ลงเวทีไปเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ
ใช่ครับ คุณพี่ น้ำผึ้งนี่เป็นศิลปินแห่งชาตินะ
ใช่
ได้รับรางวัล จากส่วนประเทศนะครับตั้งหลายรางวัลด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นศิลปินที่ที่เก่งจริงๆนะครับเป็นคนเขมรจริงๆอ่ะ
ค่ะ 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 และก็ ต้องขอบคุณนะคะ ผู้ที่ให้ความอนุเคราะห์และดูแลเราที่นำกันตรึงดีๆอย่างนี้มาให้เราชมใครคะพี่จ๋าคะ
ใช่ครับ โอ้โหท่านนายกของเราเลยครับท่านสืบสวัสดิ์สืบสายบุญครับที่ท่านได้ไปนำกระจุกจากสุรินทร์นะครับมาให้พี่น้องชาวขุขันธ์ได้ดูกันนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะซึ่ง
ใช่
ขุขันธ์กับสุรินทร์นะคะที่สุพรรณีก็ถือว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องศิลปวัฒนธรรมของเราก็หาได้แตกต่างกันไม่เราก็นำมาให้ชมเราเอาสิ่งดีๆมาให้ท่านชมในวันนี้แล้วนะคะเชิญพี่น้องทุกคนเลยที่กำลังเดินเข้ามามาใกล้ๆเวทีมาร่วมเต้นร่วมโอ้เรื่องห้องกันเนี่ยนะจ๊ะแม่เอาบองโอนตรงโอ้ย
ใช่ครับ ใช่
ใช่แล้วค่ะประวัติศาสตร์ประเพณีที่ใกล้เคียงกันนะคะทำให้วันนี้ถึงแม้ว่าจะมาจากสุรินทร์แต่เรามีประเพณีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกันค่ะสามารถนำมาแสดงร่วมกันได้
ครับ คุณครูครับผมว่าวันนี้นอกจากพี่น้องเราหลายๆถิ่นหลายที่แล้วหลายอำเภอแล้วเพราะว่าน่าจะมีมาจาก